นี่ครับเกิดอาการนะครับ รถวีโก้นะครับ ไมล์เสียครับทุกจอครับไม่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองนะครับแก้ไขกันดูนะครับด้วยการถอด ตัวแผงด้านในออกมาซ่อมเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็ต้องมาทำการถอดเรือนไมล์ออกนะครับ นี่ครับ และจุดที่เราต้องแกะออกครับคือตรงนี้ครับ มันจะมี น็อตที่เป็นสลักอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับตัวหนึ่งนะครับต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ ค่อยดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ นี่ครับได้ตัวชุดครอบเรือนไมล์ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถึงตัว ไมล์ครับก็จะมีน็อตอยู่ 2-3 ตัวนะครับเราก็ต้องถอดให้หมดนะครับ ดูให้ดีนะครับ มีด้วยกันอยู่3จุดนะครับนี่ครับตรงข้าง2แถบแล้วข้างบนนะครับ เราก็ค่อยเอาเรือนไมล์ออกมานะครับ เด็ดนิดนึงครับทีนี้เราก็จะมานี่ครับ มากดสายตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็ถอดออกได้เลยนะครับ อาจจะต้องใช้มือกดนิดนึงครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ครับเนี่ยตรงนี้เรากดแล้วก็ดึงออกนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่เราก็ได้ตัว เรือนไมล์ออกมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะต้องมาถอดฝาหลังนี้นะครับออกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาถอด เรือนไมล์ออกนะครับนี่ครับจะเห็นว่ามีน็อตอยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องแกะน็อตตัวนี้ครับแล้วเราก็จะต้องดูพวกปินล็อกข้างๆนี่ให้ดีเลยนะครับต้องกดต้องถอดให้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่หน้าตาด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และขั้นตอนต่อมาครับเราจะมาถอดฝาหน้าของเรือนไมล์นะครับนี่ครับจะสังเกตดีมันจะมีตัวเขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ มือ ดันนะครับ ถ้ากดให้มันดันออกมานะครับนี่ครับจะมีด้วยกันรอบๆนี่ครับค่อยๆไล่ให้ดูทุกตัวนะครับค่อยๆถอดค่อยๆแกะนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวจะเสียหายได้นะครับ นี่ครับก็ถอดออกมาได้แล้วครับ นี่ครับจังหวะการดึงเข็มไมล์นี่นะครับมันจะต้อง ออกแรงพอสมควรนะครับอันนี้ที่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับแต่ว่าต้องใช้แรงพอสมควรนะครับในการดึงเข็มออกมานะครับ ก็ ใครที่ลองทำดูเองครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับก็ค่อยดึงออกมานะครับแต่ใช้แรงพอสมควรเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะต้องถอดตัวพลาสติกตรงนี้ครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะมันจะมีเขี้ยวนี่ครับตามจุดต่างๆนะครับ ก็ค่อยๆเลาะให้ดีครับ แต่ถอดไม่ยากครับนี่ครับ ถอดแล้วครับเราก็ค่อยเลาะให้ดีนะครับ นี่ครับ เปิดมาถึงชั้นนี้แล้วครับ ชั้นนี้เขาบอกว่ายิ่งต้องระวังกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าการที่จะถอดอากาศได้ครับจะให้ดีตัวนี้นะครับบอกว่ามันจะมีเขี้ยวเล็ก ๆนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการถอดจุดนี้อย่างมากนะครับ เดี๋ยวลองกันดูครับ นี่ครับก็มาถึงงานยากที่สุดนะครับสำหรับ การถอดเรือนไมล์ครับในตรงนี้ครับนี่ครับ คือจะเห็นไหมครับนี่ครับจะมีตัวปิ้นล็อกนะครับรอบนะครับนี่ครับ เราจะต้องแกะปิ้นล็อกตัวนี้ออกครับ และต้องระวังอย่างมากครับ เพื่อไม่ให้ขา IC ตรงนี้ครับที่เป็นขาเกี่ยวกับของตัวหน้าเป็นตัวเรือนไมล์นะครับ มันจะเสียหายได้ครับ เพราะว่าขามันจะเล็กมากครับ ต้องระวังอย่างมากครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ นี่ครับออกไปแล้วครับ เราก็ต้องค่อยๆครับเอามือหนึ่งดึงเอามือหนึ่งดันครับค่อยๆปลดนี่ครับ ตัวที่เป็นปินล็อกต่างๆครับดันไปแล้วเราค่อยงัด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 ค่อยๆงัดแผ่นขึ้นมาเรื่อยๆครับ มายันจุดศูนย์กลางนี่นะครับ เราก็ค่อยๆเอามือนะครับประคองแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาครับเดี๋ยวจะหลุดออกมาเองนะครับ นี่ครับ แล้วเราจากที่ได้ศึกษาข้อมูลมาครับดูคลิปพี่ๆของมานะครับ ก็ตัวที่ IC ที่จะเสียนะครับ ก็ด้วยกัน 5 ตัวนะครับ ก็จะมีนี่ครับ 1 2 3 4 แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการสั่งซื้อ IC นะครับ ทั้ง 5 ตัวนี้มาแล้วครับ แต่นะครับเดี๋ยวผมจะไป จ้างร้านที่ซ่อมพวกโทรทัศน์นะครับ ให้เปลี่ยน IC ชุดนี้ให้เลยครับทำเองไม่ได้หรอกครับตอนนี้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะพอเปลี่ยนแล้วเราจะดูว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับเราก็ ลองเอาไมค์ครับที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วครับลองมาติดตั้งที่รถดูนะครับ นี่ครับ ดูสิครับว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้นี่ครับไฟติดแล้วครับ ไฟน้ำมันขึ้นนะครับ เกจน้ำมันก็ปรับขึ้นมาครับสตาร์ทเครื่องครับ รอบเครื่องครับทำงานแล้วครับ เกจน้ำมันขึ้นมานะครับ แต่เกจความร้อนนะครับ ยังไม่รู้ยังไม่ได้ขับครับเลยไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับ ว่าจะขึ้นไหมเดี๋ยวต้องรอประกอบเสร็จกันเดี๋ยวลองไปขับดูครับว่าจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับ ครับ วันนี้เรา <coughs> ก็ลองทดสอบครับขับบนถนนดูนะครับนี่ครับเข็มไมล์ ขึ้นนะครับ เข็มรอบเครื่องขึ้นนะครับ เข็ม ความร้อนขึ้นนะครับ เข็มเกจน้ำมันขึ้นนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ปกติครับ ด้วยงบการซ่อมนะครับ ประมาณ 200 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดไปที่ร้านครับ ร้านตีมา1,500นะครับ แต่กรณีแบบนี้ครับ ก็สำหรับรถใครที่เป็นนะครับ กรณีวีโก้นะครับ ก็สามารถทำด้วยวิธีการแบบนี้ครับ ใช้ได้ผลแน่นอนครับ